หมอนี่เขาเอิ้นหยังก่อนนี่
โอ้ย
หมอนี่เขาเอิ้นหยังนี่
ฮะ
เนี่ยบักอามคนอยู่เขาเอิ้นหยัง
ไหน
เขาเอิ้นหยังนะ
เออยัง
เขาเอิ้นว่าหยัง
ต้มขี้เพี้ยครับผม
ต้มขี้เพี้ย
<laughs>
ต้มขี้เพี้ยเอาต้มมันสีเลย
เอาเนื้อออกมาให้ FC บ้างเลยนะ ขอบคุณคนดู 2,200 คนครับ
นี่เขาเรียกว่า ไขมันพอกตับเราเอาไขมันออก
เออมาจุ่มลงน้ำจุ่มลงน้ำ
บ่
นั่นละที่ไปถิ่มเสียดายของ
เอาเนื้อมาให้ FC บ้างนะ
นี่ครับเนี่ย
เนื้อการเลือกเนื้อมันต้อง
การเลือกเนื้อเลยครับ เนื้อวัวถ้าเป็นสีขาวนะครับถ้าเนื้อวัวเป็นสีขาว
ใส่จานใส่จาน
แปลว่าเนื้อวัวมันซีดมันเก่าแล้วถ้าสีแดงเข้มแปลว่าเก่าสุดๆนะครับ
เออ เออ
ต้องเป็นสีออกแดงมีชมพูนิดนึง
เออ
เนื้อสดนะครับผม
เออ
เนื้อนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อวัวมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ เนี่ย ที่อายุประมาณ 3,000 ปี ที่เขาเลี้ยงมาประมาณ พันอายุคนนะครับก่อนจะได้มา
มันเป็นจั่งซี้
ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับน้ำปลาตาทิพรส ที่สนับสนุนในการ
นี่ไง
ขยะ
จุครั้งนี้ครับ
ก็บ่ใส่จานนี่มั้ย
นี่นะแกเตรียมถาดมาให้มึงมึงก็บ่ใส่บักห่านี่
เออ จานแบบไงถาด
ไป